โอเคเรียบร้อยนะครับอันนี้นะครับก็จะเป็นตัวอย่างนะครับหัวบัว หัวสิงเห็นไหมครับ นี้ก็จะเป็นเทคนิคของ ผม ก็คือ เวลาเราจะใช้พวกปลั๊กอินเช่นนะครับสมมุติว่าเราทำงานหน้ากากเนาะ เราทำงานหน้ากาก เนี่ยถ้าเราจะเอา contour นะครับ เรามาดูตรงนี้เห็นตรงนี้ไหมครับ ตรงนี้ contour ปุ๊บนะมันก็จะเป็นการสร้างช่องไฟปกติของเราที่เราใช้อยู่ ทีนี้สมมุติว่าไอ้นี้มันเป็นงานหน้ากากแล้วทีนี้เราจะใช้พวกลายหัวบัวเนี่ยเรามาที่ symbol เลยตรงนี้ ปึ๊บนี่ไอ้ขอบข้างหมายถึงอะไรขอบข้างเนี่ยมันก็จะมีเลื่อนลงมาครับ มันก็จะเป็นลายนะครับเราคลิกลาก ปึ๊บ ครับ ตรงนี้จะเป็นลายไทยเลย เยอะมากเลยไปนั่งดู นะครับลากมาใช้ได้เลยเนี่ย นี่คือลายขอบข้างลายพระหมายถึงเห็นไหมครับตรงนี้มันคือภาพตัวอย่างที่เราเลือกเห็นไหม สมมติว่าเราจะเอาตัวนี้นะครับ แล้วก็แค่ลากไปเลยครับปึ๊บ นี่ ทีนี้ขนาดเท่าไหร่เราก็สามารถย่อขยายตามต้องการของเราได้เลยใช่ไหมตามงานของเราเนาะ พวกหัวพระนี่ก็จะเป็นประมาณนี้ครับอันนี้ก็จะเป็นงานที่เขาทำกันอยู่ด้านบนนะเนาะเนี่ย ทีนี้เนี่ยสังเกตดูนะครับ เวลาที่เราสร้างเนี่ยดึงปลั๊กอินมาเนี่ยไม่ว่าจะเป็นหัวบัวก็ช่างครับพวกนี้นะครับเวลาครับ สังเกตไหมว่าหัวบัวเนี่ยมันเป็นสีน้ำเงินอยู่ชิ้นงานที่เราจับ นะครับมันจะเป็นสีน้ำเงินทั้งหมดเลย เพราะอะไรเพราะตอนนี้มันยังเป็นปลั๊กอินอยู่มันยังเป็น symbol อยู่เพราะฉะนั้นทุกครั้งนะครับ ที่เราลากมันมาเนี่ยเราต้องทำการคลิกขวาก่อน ปึ๊บแล้วเลือกอันแรกเลยครับจำกันนั่นแหละ revert to object ให้มันเป็น object นะครับถ้าเกิดว่ามันไม่เป็น object เนี่ยสังเกตดูนะครับเราจะดัดเส้นเนี่ยเราจะทำอะไรมันไม่ได้เลยเราจะแก้ไขทำอะไรมันไม่ได้เลย เราก็เพียงแค่คลิกขวา เลือก revert to object ปึ้ง ทีนี้พอมันได้ปุ๊บเนี่ยเราจะดัดแก้ไขมัน นะครับแยกชิ้น นะทำงานได้หมดเลยเราสามารถแยกมันไปได้หมดเลย นะครับ นี่คือการใช้งานของพวกปลั๊กอินหัวสิงเนี่ย หน้ากากปึ้งลากมาเห็นไหมครับ ลากมาได้เลย ปึ๊บแล้วเราก็ย่อขยาย ใส่ เราก็ทำตามขั้นตอนที่เรา เรียนมาเลย นี่ก็คือการใช้เครื่องมือปลั๊กอินนะครับเนี่ยเยอะมากเลยในเรื่องลงมานี้ เกลียวเชือกก็สำหรับพวกทำเกลียวเชือก เวลาวิ่งเส้นรอบ สมมติเราจะทำเกลียวเชือกรอบใช่ไหมครับเราก็ลากมันมา ปึ๊บ เหมือนเดิมพอเราได้ปุ๊บคลิกขวาเลือกอันแรก ไอ้พวกเกลียวเชือกนี่เคยเรียนรู้หรือยังครับ ยังเหรองั้นเดี๋ยวว่างๆมาจะมาสอน ก็คือพวกนี้มันจะเอาไว้ทำเกลียวเชือกเนี่ยล้อมรอบที่เขาทำงานปึ๊บ ก็ใช้ซิมไอ้เครื่องมือ bend เนี่ยเดี๋ยวมันมีคลิปอยู่ในกลุ่มอยู่ครับเดี๋ยวผมหาให้ เราคลิปสอนเครื่องมือ bend อยู่ พอเราคลิกปุ๊บนะครับมันก็จะนี่เครื่องมือ bend ก็เปิดตรงนี้ Effect Bend ปึ้งเห็นไหมครับเครื่องมือต่างๆมันจะอยู่ข้างๆเนี่ยครับ เราจะใช้อะไรเราเลือกตรงนี้ครับยิ่งเราเปิดมันก็จะขึ้นมาอยู่ข้างๆ bend ปึ๊บ ปึ้งเราก็เพิ่มจำนวนไปครับ เยอะไป200เยอะไปลอง100 80มันก็จะวิ่ง ล้อมรอบลายเชือกเพื่อที่อันนี้เราก็ ค่อยเรียนรู้ทีหลัง เพื่อ ก็จะเป็นเกลียวเชือกที่เขาทำลายข้างกันนะครับ จะเป็นเครื่องมือเบน ที่จะเป็นเครื่องมือสำเร็จที่เราทำไว้ให้ก็จะสะดวกขึ้น ก็พวกรายละเอียดปลีกย่อยก็คือ เนี่ยแหละเยอะมาก ไปดูได้เลยนะพวกลายตรงลาย พวกนี้ก็ลายไทยแท้เลยนะครับ นี่จะเป็นตัวอย่างก็คือเป็นรูปตัวอย่างนะครับถ้าเป็นไฟล์ Picture เนี่ย ถ้าเป็นไฟล์ Picture JPEG เนี่ยนะครับมันจะเป็นรูปภาพให้เราเอาไฟล์ที่เป็นนามสกุล AI นะครับ ไปใช้สมมุติเราเปิดโอเคเลือก View ครับ เลือก View เห็นไหมมันจะแสดงเป็นรูปภาพให้เราเห็น เลือกถ้ามองไม่เห็นอะไรเลือก View เลยครับแล้วก็เลือกไอคอนขนาดใหญ่ มันจะแสดงสมมติ 03 เอารูปนี้เราอยากได้ให้เรา Copy ตัวนี้ครับ 03 แต่ต้องเป็นนามสกุล AI Copy แต่ว่าไอ้ Windows 11 เนี่ยมันยังไม่ค่อยเสถียรกับไอ้ตัว โปรแกรมนี้นะมันชอบหลอนๆนะ Windows 11 ถ้าได้ลง Windows ใหม่แนะนำให้เอาเป็น Windows 10 นะ เหมือนมันยังไม่สมบูรณ์อ่ะ
ลิขสิทธิ์เหรอ
ครับเหมือนมันยังไม่สมบูรณ์แล้วเวลาใช้ผมว่ามันหลอนๆนะผมลบหลายทีแล้วไอ้ Windows 11 เห็นไหมครับพอเราเอามาปุ๊บเราก็เอามาใช้ได้ ก็สามารถจะแยกชิ้นงานมันเพื่อ เอาพวกนี้ไปใส่ไปทำงานลายหน้ากงลายหน้ากากอะไร ก็สามารถเอาไปใส่งานหน้ากากได้เปลี่ยนสีเป็นสีดำตาม step ของพวกเราที่เราใช้งานกัน ก็จะประมาณ พวกลายเนี่ยต้องไปนั่งไล่ดูเพราะว่ามันเยอะ บอกกันที่ไม่ได้เยอะมากเลย แบบบล็อก ก็จะเป็นแบบบล็อกสำเร็จ นี่ไม่ต้องวาดก็สามารถใช้งานได้เลย Copy
เออ
ก็
เด็ดค่ะ
ถ้ามันขึ้นอย่างนี้ก็กดโอเคไปนะครับเพราะว่าคอมแต่ละตัวฟอนต์มันไม่เหมือนกัน ครับก็จะเป็นแบบ บล็อกเต่าพวกนี้เอาไปตัดบล็อกได้เลยไปใช้งานได้เลยนะไปเทียบกับพระที่เราใช้อยู่ตัดได้เลยก็เพียงแค่สร้างสี่เหลี่ยมมาเพื่อทำบล็อกตัวผู้ตัวเมียเนาะตัวกด ก็จะเป็นแบบสำเร็จเยอะมากประมาณ600ขนาด100 600คือไฟล์งานที่เรามีให้ลูกค้า ซึ่งมันเยอะมากต้องเสียเวลาไปดูแล้วก็ อันนี้ก็จะเป็นคลิปนะพื้นฐาน ก็จะมีการเปิดบล็อกรูปไข่เปิดบล็อกเต่าเสมาอะไรอย่างเงี้ยนะ โหลดให้ใหม่ เดี๋ยวผมโหลดเกลียวเชือกสอนการแทงลาย เส้นแบบไม่ เดี๋ยวผมโหลดพวกคลิปใหม่ๆให้ เดี๋ยวมันก็จะมีคลิปใหม่ๆขึ้นไปอีกนะครับคลิปที่ผมอัปโหลดในกลุ่มนั่นแหละแต่ว่าผมจะโหลดเข้ามาอยู่ในนี้มันจะได้ทำให้เรา หาได้สะดวกนะ ก็จะมีคลิปสอน รอมันโหลด การทำเส้นบล็อกพระการแทงลายนะครับนี่เครื่องมือ symbol เห็นไหมครับนำเข้า symbol ผมก็ทำสอนไว้แล้วไอตัวทำ plugin ตัว plugin เมื่อกี้ที่ทำเป็นรูปหัวสิง ก็จะเป็นคลิป ก็ประมาณนี้เดี๋ยวรอมันโหลด เรียบร้อย ส่วนไฟล์งานที่นั่นก็ไปโหลดเพิ่มเติมได้ในกลุ่มครับอันนี้สมัครเฟซอยู่ในนี้ไหมครับ
เฟซไม่ค่ะ มือ
ทำไมมันขึ้นอย่างนี้อ่ะ
ที่ลูกก็ได้ค่ะ
รูปเลย ปกติมันไม่ขึ้นอย่างนี้เนาะอันนี้มันจะไปโพสอะไรอ่ะ ไปบันทึกอะไรซ้ำไว้ ให้เราแชร์ทำไม
กดที่หน้า กดที่หน้าที่ตรงตัวคนก็ได้
ตัวนี้เหรอ
น่าจะใช่
Sync turn on เดี๋ยวนะลอง
ดูสิ
turn on sync ก่อน
ไม่ได้
อ๋อมันเข้าเมลใหม่เลยครับ สงสัยมันไปไอ้นี่ reset หรือเปล่า
ก็ ออกก็ได้
ลองดูที่ลองเข้าใหม่ดูสิผมงง มันไม่ได้เข้าระบบนะหรือยังไง ไอ้ตัวนั้นมัน Google Chrome
เข้าได้
งงอยู่ครับ
กดอะไรแล้ว
ทำไมมันเป็นอย่างนี้ลองกดโพสไปที่ Facebook ดูสิ ไปที่ Facebook
เดี๋ยว
ลองกดโพสไปครับเดี๋ยวค่อยเราไปค่อยไปลบโพสที่หลัง อ่ะมาแล้ว กัน เราค่อยลบโพสเอา ทีนี้มาดูกลุ่มที่ผมเชิญเข้าไป3กลุ่ม นี่ไอ้พวกนี้ปักหมุดไว้เรียบร้อยแล้วใช่ไหม
เข้าไปดู นี่กดเข้าแล้ว
ปักหมุดไว้พอเราปักหมุดแล้วมันจะขึ้นต้นๆครับมันจะไม่หาย เรามาดูกลุ่มแรกกลุ่มแรกคือกลุ่มโหลดไฟล์เวกเตอร์นะฮะ กลุ่มโหลดไฟล์เวกเตอร์ก็คือมันจะเป็นกลุ่มไว้สำหรับโหลดไฟล์โดยเฉพาะ เช่นเนี่ยที่เขามีเห็นไหมครับเขาก็จะโพสต์กันที่ผมมี ตัวอย่างบางทีใครเขาอยากได้ไฟล์ก็มาโพสต์ขอไฟล์กันอยู่ในนี้ เห็นไหมมันจะเป็นอย่างนี้ครับเกลียวเชือกอย่างเงี้ย นะครับก็เข้ามาดูที่ความคิดเห็นก่อนก็ได้ ดูอันแรกๆอ่ะมันจะเป็นผมจะแสดงเป็นรูปภาพให้ดูเห็นไหมครับ ว่าเนี้ยเราควรจะโหลดแบบไหนเนี่ยมันจะมีรูปภาพให้ดูเป็นตัวอย่างว่า เดี๋ยวเกลียวเชือกเป็นทรงประมาณนี้นะอะไรอย่างเงี้ย จะเป็นฐานเวอร์ชัน 3D นะครับก็จะ โพสต์กันก็จะมีเนี่ยสมาชิกกลุ่มเขาก็จะเข้าไปโหลดกันได้ และทีนี้ถ้าเราจะไปหาไฟล์ โดยเฉพาะเลยเราเข้าที่ไหนเราเข้ามาที่ตรงนี้เลยตัวนี้เลยไฟล์เลย ปึ๊บ นะครับเนี่ยตัวนี้ก็คือไฟล์เนี่ยครับเข้าไปนั่งโหลดได้เลยเนี่ย เป็นร้อยครับลาย นั่งเลย สมมุติเราจะเอาลายนี้เราก็คลิกที่ตรงนี้ครับ นี่แล้วก็เลือกดาวน์โหลด ประมาณนี้แล้วกดดาวน์โหลดปุ๊บ ก็จะโหลดมาใช่ไหมครับ จะไปอยู่ที่ดาวน์โหลด จะมาไหมจะแสดงเป็นรูปภาพตัวอย่างให้เรา ถ้าเกิดผมว่างผมก็จะนั่งออกแบบ จริงๆแล้วแค่ที่มีอยู่นี่ก็ทำกันไม่หวัดไม่ไหวเนี่ย
เยอะ
เยอะเยอะมากครับดูเนี่ยนะครับเนี่ยก็จะเป็นลาย นี่ก็เป็นตัวอย่างทำสีตัวนี้ก็เอาไปแกะให้ ไปโหลดได้เลยครับโหลดในกลุ่มโหลด ก็จะมีเฉพาะสมาชิกที่เข้าไปโหลดกันได้ นี้กลุ่มร่วมแชร์กลุ่มร่วมแชร์คืออะไรสมมติเรามีปัญหาอะไรครับเราก็โพสต์ถามในนี้ได้ เดี๋ยวพวกสมาชิกเขาก็จะมาช่วยกันตอบ บางทีผมก็จะไลฟ์สดอะไรใหม่ๆผมจะมาไลฟ์สดในกลุ่มนี้ นะครับถ้าผมว่างผมก็จะมาสอนอะไรใหม่ๆคืออยู่ในนี้เนี่ยเวลาเขามีงานมีอะไรเขาก็จะ มาแชร์กันนี่ที่วัดที่กำแพงเพชร ก็ทำเอางานฐานผมอะไปทำเห็นไหม เป็นงานกฐินอะไรเขาก็ไม่รู้ตั้งพันชุดเนี่ย ถวายวัดกันในวัดสร้างเอง เวลามีปัญหาเราโพสต์ถามได้โพสต์รูปโพสต์คลิปได้ ถ้าผมว่างผมก็จะมาตอบ ก็จะแชร์งานกัน จะแชร์งานแชร์อะไรก็จะมีตัวพวกเนี่ยเพื่อนๆกันเนี่ยครับเขาก็จะมีการที่เราอยากดูงานอะไรอ่ะมาดูในกลุ่มผมเนี่ยนะครับ มันก็จะมีตัวอย่างงานสวยๆให้ดูเห็นไหม นะครับก็เอาไปเป็นแนวทางกันได้ นี่ก็คือกลุ่มร่วมแชร์เทคนิค กลุ่มคลิป แดงตัวนี้ก็คือสอนอย่างเดียวเลย อยากรู้เรื่องอะไรอย่างเงี้ยครับก็มาหาในนี้ได้วิธีการหาก็ง่ายๆอยากรู้อะไรก็พิมพ์ที่ช่องค้นหาสั้นๆสมมติ เวลาเราทำงานแล้วไอ้เครื่องมือข้างๆนี้หายใช่ไหมครับ เราก็เข้ามาที่ YouTube เข้ามาที่กลุ่มเมื่อกี้
อ่ะ
เข้ามาที่กลุ่มเมื่อกี้พิมพ์ง่ายๆเครื่องมือหาย ปึ๊บเห็นไหมครับเนี่ยมันก็จะมี บอกเลยว่าไอ้ตัว contour เปิดเข้าตรงนี้นะเข้ามาตรงนี้แถบสีหายเข้าตรงนี้ตรงนี้อะไรอย่างเงี้ยครับนี่บางทีแถบเครื่องมือฝั่งซ้ายหายหรือเครื่องมือขึ้นไม่ครบก็ติ๊กตามนี้อะไรอย่างเงี้ยครับ นะครับเนี่ยการใช้เครื่องมือก็มาดูในนี้ได้นะก็จะมีสอนหมดเลยนี่การเปิดเครื่องมือ Artist Control Object ผมก็จะทำสอนไว้หมดเลยอยู่ในกลุ่มนี้ กลุ่มนี้ก็จะเอาไว้เรียนรู้โดยเฉพาะไม่เข้าใจแล้วก็ทักมาถามผม ถ้าผมไม่ขับรถไม่ไปส่งเครื่องผมก็จะตอบ
ค่ะ
ถ้าผมว่าง เนี่ยก็ประมาณนี้นะครับรายละเอียดทั้งหมดที่อยู่ในกลุ่มของเรา ก็เข้าไปศึกษาดูได้นะ ประมาณนี้ครับ ถ้าไม่เข้าใจอะไรก็ทักมาถามได้ กลัวเพียบ
ก็ช่วยเข้าไปในเครื่องมือตัดได้ไหมคะลองวาง งานตัดไอ้ที่เป็นฐาน ตัวเมื่อกี้ที่ คุณโชว์ให้ดูอะที่เป็นสามมิติอะไรเมื่อกี้
ตั้ง ดูก่อนตั้งค่าถูกไหมตั้งค่าไม่ถูก ค่าไม่ละเอียดเลย
อืม
ใช้เครื่อง3020ใช่ไหม
เครื่องหวีฟ้า ตัวเล็กอะ ไม่แน่ใจ
ครับถ้าตัวเล็กที่ถ่ายรูปให้ดูนะคือ 3020
เขาเรียกว่าอะไร ใช่ใช่ เออ
แต่ทีนี้ทำไมมันตั้งเป็น400คูณ400ล่ะก็ใหญ่กว่าหน้าทำงาน
อ๋อ
ไอ้ตัวนี้ใช้เครื่องเล็กใช่ไหม
เครื่องเล็กใช่ แต่ส่วนใหญ่ถ้าเวลาตัดจริงๆก็ จะใช้ อยู่ที่180แล้วก็ไฟ8หรือว่าก็ 30 อะค่ะ
ก็ไม่ใช่ครับไม่ใช่ไอเนี่ยหมายถึงพื้นที่การทำงานของมัน
อ๋อ
ของเราไอเห็นว่าใช้2เครื่องใช่ไหม
จริงๆอีกเครื่องนึง มันยังไม่
ใช้ไม่ได้ใช่ไหม
มันซ่อมอยู่กับ
ขนาดเดียวกันใช่ไหม
ค่ะ
อ๋อมันก็ต้องใช้พื้นที่3020ครับตัวเนี้ย พวกนี้คือรุ่น3020ก็คือ
อ๋อ
พื้นที่การทำงานสมมุติว่าเราทำงานใช่ไหมสมมุติว่าเราจะตัด จำไม่ได้ผมก็ทำไว้ผมไม่เคยจำเลย สมมติว่าเราจะเอาตัวนี้มาทำงานใช่ไหมครับ เราถ้าเกิดว่าเอ๊ะทำไมเข้ามาแล้วมันติดกันเงี้ย กด ungroup ก่อนฮะ ก็จะแยกกันเป็นคนละส่วนก็เอาแค่ตัวนี้มา นี่ก็เหมือนกับการตัดขอบข้างเลย ตรงนี้ เราก็จัดระเบียบสังคมฮะจัดระเบียบสังคมให้มัน ประหยัดอะคริลิกเรามากที่สุดอะเนาะ ก็เลี้ยงให้มันชิดๆกันอะไรอย่างเงี้ย พอกัน ทีนี้เราจะตัดไอ้ชุดนี้ใช่ไหมครับเราก็ อย่างนี้ก็แล้วกันก็เหมือนกันการตัดขอบข้างเลยครับเราก็ copy ตัวนี้เนาะ แล้วเวลาเราทำงานเนี่ยครับเราต้องเปิด new หน้าต่างขึ้นมาหรือ เปิดไอไฟล์งานตัดขอบข้าง นี้เรามีไหมเราไม่มีเราไม่ได้ทำไว้ใช่ไหม
ไม่เคยทำเลยตัดขอบข้าง
ไม่รู้เรื่องเลยครับไม่รู้เรื่องเลย ดูก่อนว่า ทีนี้สมมุติว่าเราจะตัดขอบข้างหรือเราจะทำอะไรอย่างเงี้ยนะครับเราก็เปิดไฟล์ตัวนี้ ก็คือเข้ามาที่ Open ตัวนี้นะครับ Open ปึ๊บ แล้วเราก็มาที่ Desktop ฮะ Desktop ก็เลื่อนหาไอ้ตัว die cut ที่ผมเขียนว่า die cut จะแสดงถ้าเกิดเราเลือกวิวเห็นไหมมันจะแสดงเป็นรูปภาพมันจะทำให้เราหางานง่ายขึ้นเห็นไหมครับตัวนี้ die cut ปึ๊บ die cut ปึ๊บเราก็กด Open ได้เลย ปึ้งนี่เห็นไหมครับตัวนี้ก็คือจุด die cut ที่ผมสร้างไว้ ใหญ่ๆแค่1 มิล โอเคนี่ครับตัวนี้จะเป็นจุด die cut ทีนี้เราจะเอาไอ้ตัวนี้มาแล้วก็ copy ปึ๊บ ก็มาที่ die cut เลือกเพจวางปึ้ง ก็เหมือนกับตัดขอบข้างพระก็คืออย่าให้มันชิดอย่าให้มันลายเนี่ยมันเกินขึ้นบนใช่ไหมหรืออย่าให้มันไปทางนี้เห็นไหมถ้าเกิดมันไปอย่างเงี้ยเดี๋ยวมันจะตัดไม่ตรงครับ ทีนี้เราก็ทำอย่างนี้ครับวางให้มันชิดเส้นดูไว้เนี่ยว่า เข้าตรงนี้ไหมเลยไหมอย่าให้มันเลย อันนี้ก็เลยมาตรงนี้ทีนี้ หลักการในการแกะนะครับเราก็ต้อง แกะก่อนตัดนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยไอ้เส้นสีแดงเนี่ยเราก็ลบมันทิ้งก่อน ก็ต้องลบไอ้ตัวสีแดงทิ้ง delete ปึ๊บพยายามจับลบเส้น delete ให้ได้ delete ไปปึ๊บ อ๋อไอตัวนี้ไม่ต้องอันนั้นครับสไลด์เนี้ยก็คือแกะได้เลยก็ใช้คำสั่งแกะ แกะปึ๊บ มันก็จะแกะ
ตั้ง
ตัว
ตั้งปีกถูกว่าคะหรือว่าต้อง
มันอยู่ที่เครื่องครับมันอยู่ที่เครื่องครับ
แปลง
มันไม่ได้เกี่ยวถูกต้องหรือไม่ถูกต้องคือมันอยู่ที่คุณภาพของกระจกของเลนส์ของหลอด
อ๋อ อ่า
มันมีหลายปัจจัยครับเครื่องแล้วไอ้ตัวนั้นน่ะหนึ่งมันไม่ใช่เครื่องของผม เพราะฉะนั้นน่ะเราจะบอกกันไม่ได้แล้วไอ้รุ่นนั้นน่ะมันจะมีปัญหาคือมันปรับโฟกัสไม่ได้ครับมันจึงหาความคมของหัวไม่ได้
ใช่
นั่นแหละคือปัญหา
ต้องแต่งน็อตหรืออะไรสักอย่างนะ
ไม่มันต้องไอ้นี้ครับมันต้องเปลี่ยนหัว
ยากมาก อ่า
ให้เป็นหัวรุ่นของผมอะที่มันปรับระยะโฟกัสได้
อ๋อ
แต่อย่างที่บอกอะมันต้องถ่ายรูปมาให้ผมดู ข้างในเพราะมันมีสองรุ่นไงเพราะถ้าไอ้รุ่นนึงเนี่ยผมจะมีตัวหัวจับแปลงได้อีกรุ่นหนึ่งอะผมไม่มีผมยังหาคนกลึงไม่ได้ครับ
อ๋อ
ถ้าเกิดว่าเราอยากจะเอาแบบดีๆแบบนั่นคือมันต้องแปลงหัวครับ แปลงหัวแปลงอะไรมันจะได้คมชัดมันจะกิ๊บเลย แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นก็อย่างไอ้เครื่องรุ่นนั้นนะหลอดมันไม่ค่อยดีครับ จ่ายไฟไม่ค่อยเต็มเวลาแกะ มันต้องทำเยอะครับไอ้เครื่องนั้นอะ speed ที่ผมใช้อยู่ก็ประมาณ250แล้วไฟก็อยู่ที่ความแรงของหลอดอะอย่างที่บอกแหละมันอยู่ที่คุณภาพของเครื่องด้วยครับซึ่งมันไม่ใช่ของผมผมเลยบอกไม่ได้ แล้วก็แกะแกะแกะไปก่อนพอเราแกะเสร็จปุ๊บเราก็ค่อยมาลบ ไอ้พวกนี้ทิ้ง ลบไอ้พวกนี้ทิ้งกรุ๊ป ปุ๊บเนี่ยเราก็ลบไอ้พวกที่มันเป็นสีดำเนี่ยทิ้งครับให้มันเหลือแค่เส้นสีแดงเส้นเดียว ให้มันเหลือตัวนี้ตัวเดียว crop crop ก็ crop อย่างนี้ ลบให้หมดตรงนี้ลบให้หมด ให้มันเหลือแต่เส้นตัด นะครับเนี่ยทีนี้เราก็ใช้คำสั่งตัดปึ้งเห็นไหมมันก็จะอ่านเฉพาะเส้น ปึ๊บมันก็จะตัดเฉพาะเส้นประมาณนี้ครับ ก็จะตรง การตัดขอบข้าง เทคนิคพื้นฐาน ถ้าลืมผมก็มีการสั่งในคลิปผมมีหมดแหละไม่ต้องห่วงเนี่ยเขาทำไว้อย่างเงี้ยไอ้ห้องตัดเนี่ยผมก็จะเป็นเหมือนกันประมาณ จุด die cut อาการเดียวกันฮะเพราะว่าเอา
อ๋อ
die cut เนี่ยก็ง่าย จริงก็ว่า die cut มันจะง่ายเข้าใจง่ายหน่อย
อ๋อ นี่เราสามารถเปิดได้ทั้งสองห้องเลยใช่ไหม
ได้ครับได้เอาแล้วแต่เราจะทำเลย ได้ครับได้หมด มันก็อันเดียวกันนั่นแหละครับ
จ้ะ
โอเคตั้งค่าตัดการแกะผมก็ตั้งค่าแกะละเอียด ก็จะแกะละเอียดกว่าเดิมแต่ว่าอันนี้ทั้งนั้นคือมันต้องหาโฟกัสให้ได้เพราะว่า เครื่องของเรามันไม่มีตัวปรับโฟกัสครับ และไอการแกะก็คือแผ่นมันจะต้องเรียบ เวลาแกะหน้ากากเนี่ยนะครับควรเอาแม่เหล็กมาทับวางไว้ไม่ให้มันแอ่นเพราะพอมันแอ่นปุ๊บระยะโฟกัสมันเพี้ยนลายมันก็จะเพี้ยนตาม อย่าให้มันแอ่น คือเทคนิคในการแกะสลัก มานี้ครับเรียบร้อยครับ ผมไปนั่งดูครับในงานของผมนะไอ้พวกนี้นะครับ save ใส่แฟลชไดรฟ์ไว้เลยเก็บใส่แฟลชไดรฟ์เดี๋ยวคอมมีปัญหาขึ้นมามันจะลำบากนะ มันจะหายหมดเลย เรา save ไว้อย่างพวกนี้ โอเคเรียบร้อยครับผมถ้าไม่เข้าใจอะไรก็ทักมาถามได้ครับ โอเคครับ สวัสดีครับ นี่ก็เป็นตัวอย่างการสอนการโหลดไฟล์งานนะฮะให้กับลูกค้าที่มาจ้างสอนนะถ้าเกิดใครซื้อเครื่องเลเซอร์แล้วทำไม่เป็นอย่างเงี้ยเขาก็จะมาจ้างผมสอนผมก็จะมีการโหลดไฟล์งานโหลดคลิปโหลดอะไรให้นะครับใครสนใจนะครับต้องการคลิปต้องการอะไรเพิ่มเติมหรืออยากจะเรียนอะไรเงี้ยก็ติดต่อผมมาได้นะครับที่เบอร์โทร 09581889 เหมือนเดิมนะครับ Facebook ก็ธนศักดิ์พันธมุตรเหมือนเดิมนะ สำหรับคลิปนี้สวัสดีทุกท่านนะครับ สวัสดีครับ